ป้าป้ามาจับให้แน่เร็วๆย่าน กลัวมันหนี <laughs> ตัวใหญ่ ก็สิมีตัวน้อยตัวใหญ่จ้ะ ปะปนกันไปสร้างเพิ่นไว้ห้าโตแต่ว่าเพิ่นให้คือให้มาหลายโตแต่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดคุณตัวไหน นี่จ้ะพี่น้องปูขนมปังสดๆเลย นี่เห็นไหมเนี่ย จับดีๆนะมันจะหนีบนะป๊าป๊า
Og hold opp den.
เฮ้ย เอาถุงมาใส่ ไว้ จากท่าเรือเลย โอ้ย กล้ามหาย แล้วแม่แก้ที่ไปต้มสู้กินพี่น้อง
Hallo! Du, jeg ringte, har jeg ringt han?
จับดีๆนะหนีบนะแม่ไม่ช่วยนะโอเค
Sånn.
แต่เราไปทำกินกันพี่น้อง สวัสดีจ้าวันนี้มาพบพ่อกับแม่ไก่พาแซบอีกแล้วแล้วจ้ะพี่น้องวันนี้ไก่พามากิน <laughs> ปูปูที่ไปซื้อมาแหละจ้ะปูไอ้ปูขนมปังเนาะจ้ะที่แม่ไก่เห็นเขาไอ้กินกันเขาเอิ้นปูขนมปังเนาะ นี่พี่น้องตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ หลายตัวอยู่เจ็ดตัว แล้วแม่ไก่ก็จะมีปลาเนาะจ้ะปลาทะเลพี่น้อง ปลาทะเลปลานี่เขาเอิ้นปลาปลาทดเนาะจ้ะปลาทดอยู่ประเทศนอร์เวย์แต่ว่าเป็นปลาทะเลตัวใหญ่ๆคือปลาเก๋าเลยจ้ะพี่น้องแม่ไก่จะมาเฮ็ดราดน้ำจิ้ม ว่าคืออันสีเคียงแท้อันนี้สิเป็นผักผักนี่ใส่กะละมังเลยเลย ล้างแล้วใหม่ๆ อันเฮ็ดแนวใด <laughs> กินแนวยาก กินแนวยากอีกแล้วพี่น้อง แม่ไก่สิซิมปลาก่อนนะ แม่ไก่มากินปลาพี่น้อง อืม ปลาลวก เนื้อมันแซ่บๆ เอาตัวใดก่อน เอาออกก่อนพี่น้องเคียง คนอากาศมัน แกะก่อน เอาออกไว้ก่อน เดี๋ยวสิขวม ขวมแล้วก็ที่บ่ได้กิน ตัวนี้เนาะตัวใหญ่ๆตอนต้มอ่ะ ไอ้ นั่นพี่น้องไอ้ก้ามมันหลุด จังน้อยน้ำจิ้มกับสิขวด แห้งโซกโลกอยู่ <laughs> แม่ไก่บ่แน่ใจว่าปูช่วงเนี่ยเดือนเนี่ยมันจะมีไข่บ่ บ่มีไข่แต่ แต่ว่าปูจะไข่ช่วงไอ้แต่ว่ามันหลายหลายเอ้า โลกโลกเพราะว่าแม่ไก่ต้มบ่ได้นึ่ง แต่ว่าปูช่วงไอ้นั่นน่ะพี่น้องปูช่วงไอ้ กันยาตุลาน่ะโอ้โหไข่ อืม มีอยู่จ้ะ แซ่บ มันขนาด ฝรั่งเขาสิมากเอามันเนี่ยพี่น้องมันหรือไข่น่ะ ไปอัน ท้าขนมปัง ถ้ามีไข่นี่ไข่เต็มเต็มท้องเลยเด้เต็มกระดองเลย อันนี้ก็มีน้อยหนึ่งอยู่ กินแนวหยาพี่น้องใส่ละละ เอาข้าวเหนียวมาจำเนาะ ข่อยบางคนแกะปูบ่เป็นนะพี่น้อง แกะไปแกะมาแกะบ่ได้ยำกินรส เงือดอันร้านอาหารเพิ่นแกะไหม อืม บ้านหนึ่งมันได้นั่งกิน ไปเอากรรไกรก่อนจ้ะพี่น้อง บ่แล้วดอก กินปูนี่อุปกรณ์ต้องมี <laughs> แกะเอานี่แล้วออกกัน สะไคร้แกะมา แกะกับบ่แม่นแกะเป็นได้จ้ะแกะกับมูนเอเล่คือเก่าไก่น่ะแกะปูบ่เป็น อุปกรณ์ต้องมี กินแนวยากอีกแล้วนะพี่น้อง กินปูกะจังซี่แล้ว พี่น้องเนื้อ เนื้อปู กับไข่ หน่อย อันนี้สิกิน อืม อืม เฮ็ดจั่งใดบัดโอ้ยกินแนวยาก อืม คุณน่ะเนื้อมันพี่น้อง ถ้ามันผู้แก่เป็นนะจ๊ะแกก็จะยำกินรส อืม มันมันล่นลงไป อืม อืม แซ่บ ปลาพี่น้อง ปลาทะเล น้ำลึกเหมือนเด้ แซ่บครับ เมนูเปลี่ยนกระดาษ ยำกินรส อืม ยำกินเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปน้อง ปกติปกติไปกินร้านอาหารเพิ่นแกะให้เนาะ อันนี้ ไปซื้อมาสดๆจากท่าเรือ <laughs> แกะบ่เป็น ยำกินเลยไก่ เพราะมันมีแต่เนื้อมันพี่น้อง เอามาเฮ็ดปูไข่ดองก็แซ่บเด้อจ้ะ เอามาเฮ็ดปูดองก็แซ่บ ดองแค่ ถ้าบ่มักเค็มก็ดองสามนะสามชั่วโมง แล้วก็เอาออก แล้วก็ไปยำ ยำมัน บอกไว้ ไปยำนั่นใส่บกม่วงไหมพี่น้อง คือเขายำปูมาเนี่ยล่ะ เพียอุปกรณ์ มังเนื้อแล้วผลพี่น้อง กินอันนี้มันต้องใส่ <laughs> ใส่เวลา ห่างแค่ไกอันซื้อตะกร้ามากินตัว เพราะว่าโตมันแกะยาก อืมแซ่บ ปูสดๆเนื้อหวานๆลองตัวนี้กัน พอเรามาเที่ยวนอร์เวย์เก้าเดือนเรากินปูหลาย จนว่าเราเบื่อปูเรากลับเมืองไทยแล้วอ่ะ บ่กินปูตั้งหลายปีเด้ พอไกลเรามาเที่ยว อันนี้บ่มีไข่พี่น้องช่วงนี้บ่แม่น บ่แม่นปูไข่แต่กับมันหลายๆ ปูตัวแม่ ตัวนี้เนื้อเนื้อบ่บ่คือตัวเมื่อกี้ ตัวเมื่อกี้แน่นๆ จิ้มลงไป ก็ยำรส ระวังเดินบาดปาก <laughs> หวาน หวานจ้วยจ้วย น้ำจิ้มก็แซ่บคักตำเองพี่น้อง หัวกระเซอกระเซิง ไปถอนหญ้านอกบ้าน ล้มแหง กล้ามน้อยๆก็เนื้อแน่นดีดี <coughs> เอาไอเลิฟยู โอ้สามารถน้ำจิ้มพี่น้องเลย จะแก้วกันจะโบกกัน <laughs> ลืม น้ำชามีฟอง น้องอาจจะว่าโอ้จะพากินอย่างที่ต่อ กินแนวยาก <laughs> มีแนวบ่ยากพี่น้องตักโซโลด อืม อืมหน่อย <coughs> จะเป็นทุลักทุเลเนี่ยเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> หาแนวกินยาก ถ้าสิให้แกแล้วมานั่งกินกับแกบ่เป็นก็สิเป็นมุ่นเอเล่คือเก่า เนื้อ ปลาอีกคนพี่น้อง ปลานี่แซ่บ ก็สิห่อ ห่อใส่ผัก เป็นเทะเลืองกัน ผักชี ปลาตัวนี้นักหนัก บ๊อบแปะล้มแต่พี่น้อง แล้วก็สิร้องตัวน้อยๆให้มึง โอ้เผ็ด น้ำจิ้ม จ้าบขนาด ไปซื้ออยู่ท่าเรือเลยเด้อจ้ะ เนื้อ พุ่นนะพี่น้อง กินผู้เดียวรู้หมด ลูกผัวมากินน้ำ ปลา ปลา ห่อก่อน ปลาทะเล แซ่บทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ความ <coughs> ความซะละ กากมันพี่น้อง โอ้กินแล้วเนี่ย คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้าเดี๋ยวไก่ก็สิไปลุยต่อพี่น้อง แล้ว ยังอีก สี่ตัวพุ่นนะ กินยากก็สิมันใส่เวลาโดนจ้าเดี๋ยวไก่ก็สิไปกินเป็นกับแก้ม ปลานี่ก็ยังอีกอยู่ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไก่ด้วยจ้าบ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ กินแนวยาก